เรื่องทางอุตุนิยมวิทยาครับคุณผู้ชมออกมาแจ้งนะครับว่าตามข่าวที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้หลายๆคนแชร์ข้อมูลบอกว่าสภาพอากาศความร้อนของเราเนี่ยไปแตะกันถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเป็นไปไม่ได้อะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันเลยครับ ทางด้านของนางสาว เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม เดี๋ยวฮะ ตอนนี้มาติดตามตรงนี้ก่อนฮะทางของอธิบดีกรมอุตุเลยนะครับในเรื่องข่าวลวงตรงนี้ได้ให้ข้อมูลคือคุณชมภารี
ครับ อ่า ครับ
ชมภูรัตน์นะฮะได้ให้ข้อมูลนะครับจากการรายงานเช่นไร
ใช่แล้วครับเขาเปิดเผยบอกว่าจากรายงานเนี่ยไม่พบพื้นที่ใดที่อุณหภูมิเพิ่มสูงกว่าปกติอย่างรวดเร็วนะครับจนเกิดให้เป็นคลื่นความร้อนเนื่องจากประเทศไทยไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีมวลอากาศร้อนจัดยังมีลมพัดหมุนเวียนแล้วก็อยู่ใกล้กับทะเล
อ่า ครับ
จึงได้รับความชื้นนะครับเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ดังนั้นโอกาสที่จะมีความร้อนสะสมในพื้นที่จนเกิดเป็นคลื่นความร้อนเนี่ยจึงเป็นไปได้น้อยนั่นเองครับ
ครับซึ่งการตรวจวัดอุณหภูมิสูงสุดนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดภาคเหนือตอนล่าง คนที่มีประสบการณ์พอสมควรเดาถูกเลยฮะในทุกๆปีเนี่ยจะเกิดที่สองจังหวัดคือตากและสุโขทัยเมื่อวันที่
อืม ครับ
สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาวัดได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจอันนี้คือคำว่าพีคสูงสุดแต่อยู่ไม่นาน
ครับ
สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสซึ่งเท่ากับสถิติเดิมนะฮะที่เคยตรวจวัดแล้วก็ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่
อืมถูกต้องเลย
ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาขอไปครับในปี ห้าเก้า นะฮะที่อากาศร้อนสุดในไทยนี่คือเป็นสถิติแม้ว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ระบุว่าพระอาทิตย์คือในวันพรุ่งนี้นี่แหละจะตั้งฉากกับกทม
ครับ
ก็คาดว่าจะไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดของปีเช่นเดียวกันมีปัจจัยแปรผันเยอะครับไม่ได้หมายความว่าดวงอาทิตย์ตั้งฉากปุ๊บเนี่ยต้องร้อนจนเราอยู่ไม่ได้
อืม ครับ อืม
ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมครับจะเริ่มมีเริ่มสอดคล้องที่ผมให้ข้อมูลแล้วนะครับว่ามีลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาจะทำให้ไทยเริ่มมีฝนคาดการณ์ว่าการเข้าฤดูฝนของประเทศไทยในปี หกหก นี้จะเริ่มในสัปดาห์ที่สามหรือว่าปลายเดือนพฤษภาคมนั่นแหละครับ
ครับ อืม
มีข้อมูลการแชร์ว่า สาม สัปดาห์จากนี้จะมีอุณหภูมิถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสบ้าไปแล้วเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าสถิติสูงสุดที่ผมเรียนให้ทราบคือที่เขาจดกันมาย้อนหลังไปถึง
อา ครับ
ห้า ปีหรือ หกปี
ครับ
ไม่เกิน สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ส่งผลให้ปีนี้มีความรู้สึกร้อนกว่าปกติเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงที่คุณภูผาเรียนให้ทราบหรือว่า
อืม
climate change
ครับ
นั่นเอง